สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ คลิปนี้มาทำแพทเทิร์นชุดเดรสกันค่ะ จะทำเป็นชุดเดรสสั้นหรือว่าดัดแปลงเป็นชุดเดรสยาวก็ได้ค่ะ ต่อเอวนะคะ แล้วก็มีระบายทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง ในส่วนของชิ้นหน้าจะแยกชิ้นนะคะ ส่วนชิ้นหลังไม่แยกชิ้นค่ะ แล้วก็จะใส่ซิปทางด้านหลัง เมื่อทำเสร็จรอบอกวัดได้ 38 นิ้ว รอบเอว 32 นิ้ว รอบสะโพก 40 นิ้ว รอบเอวขยับได้ค่ะ ถ้าเป็นชุดยาวก็ใช้ผ้าหน้ากว้างประมาณ2เมตร50 เซนนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ จากด้านบนวัดลงมา 1 ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ให้วัดเป็นความกว้าง 24 เซนติเมตร ความยาว 38 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จะตีเส้นเป็นกรอบก่อนนะคะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็ตีกรอบเท่ากับชิ้นหน้า ความกว้าง 24 เซนติเมตร ความยาว 38 เซนติเมตร จะเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง ชิ้นหน้าจะแยกชิ้นนะคะ ด้านนี้คือจุดกึ่งกลางหน้า จุดนี้จะเป็นส่วนของรักแร้ จากมุมให้วัดลงมา 18 เซนติเมตร ด้านนี้ก็ 18 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมเป็นเส้นอกค่ะ จากจุดนี้ให้วัดเข้า 12.75 ตะเข็บไหล่ 4.5 ลดตะเข็บไหล่ลง 1 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก แล้วก็ให้แบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ส่วนแรกให้วัดเข้า 1.5 แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหน้า ตามจุดที่กำหนดไว้ค่ะ จากจุดอกให้วัดขึ้น 3.5 เซนติเมตร จากจุดนี้นะคะ ให้วัดเข้ามาเป็นครึ่งหนึ่งของอกห่างนะคะ สมมุติว่า 9 ครึ่งกำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็ให้วัดขึ้นมา 7.5 จุดนี้นะคะ แล้วก็วัดออกด้านละ 1 เซนติเมตร ส่วนนี้เก็บคอกันอ้าค่ะ แล้วก็ตีเส้นมาที่จุดที่กำหนดไว้ เส้นนี้ก็ 7.5 แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้น 3.5 จากจุดนี้ก็ตีเส้นมาที่เส้นนี้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้จะตัดทิ้งนะคะ จากเส้นนี้นะคะ ก็วัดเข้า8 ครึ่งนะคะ จากจุดนี้ก็ตีเส้นลงมาค่ะ จากจุดนี้ให้วัดเข้า 2.5 แล้วก็จากเส้นนี้นะคะ วัดลงมา3 เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ ชิ้นหน้าจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่1จะวางผ้าเป็นสันทบ ส่วนที่2จะวางผ้า2ชิ้นค่ะ เผื่อเย็บโดยรอบ ในส่วนของข้างตัว เก็บเข้า1เซนติเมตร ต่อไปก็ไปทำชิ้นหลังกันค่ะ ในส่วนของชิ้นหลังจากจุดนี้นะคะ ก็วัดลงมา18เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า ด้านนี้ก็18เซนติเมตร เราก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ก็จะเป็นเส้นอกนะคะ แล้วก็จากจุดนี้ ให้วัดเข้า 10.75 ตะเข็บไหล่4 ครึ่ง แล้วก็ลดตะเข็บไหล่1เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันก่อนนะคะ แล้วก็จากเส้นตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก แล้วก็ให้แบ่งเป็น3ส่วน ส่วนแรกวัดเข้าครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ ผ่านจุดที่กำหนดไว้ เส้นข้างตัวเก็บเข้า1เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้นะคะ เส้นนี้ก็แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดออกด้านละ 1.5 แล้วก็วัดออกด้านละ 1.5 จากจุดนี้ก็วัดลงนะคะ3เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้น3เซนติเมตร ด้านหลังจะเก็บเกล็ดหลังค่ะ จากจุดนี้วัดลง5เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับจุดนี้นะคะ ชิ้นหลังเวลาวางผ้าก็วางผ้า2ชิ้น ด้านหลังจะติดซิปค่ะ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบ ต่อไปก็มาทำในส่วนของกระโปรงนะคะ ในส่วนกระโปรงจะสาธิตต่อลงไปเลยนะคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น ให้วัดเป็นความกว้าง 25.5 ตีเส้นเลยค่ะ 25.5 ชุดเดรสชุดนี้จะดัดแปลงเป็นเดรสยาวก็ได้นะคะ แต่จะสมมุติเป็นเดรสสั้นค่ะ สมมุติว่าความยาว50เซนติเมตรก็ตีเส้นลงไปค่ะ50เซนติเมตร ก็จะเป็นกรอบแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เส้นนี้จะเป็นเส้นเอว ให้วัดลง 20 เซนติเมตร จะเป็นเส้นสะโพก ตีเส้นเป็นเส้นสะโพก แล้วก็ข้างตัวนะคะ ให้วัดเข้า 5.5 เซนติเมตร ในส่วนนี้สามารถดัดแปลงเอวของผู้สวมใส่ได้นะคะ อาจจะขยับออกมาอีกก็ได้ค่ะ ในส่วนของตัวเสื้อก็เหมือนกัน เวลานำมาประกอบกัน ก็ให้สมดุลกันค่ะ สมมุติว่าวัดเข้า 5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งเอวสะโพกค่ะ ด้านข้างขยายออกเพิ่มความบาน 5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพกให้เส้นกลืนกันได้สวยงามค่ะ ชายกระโปรงก็วัดขึ้น 1 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ในส่วนของด้านหน้า ถ้าเป็นกระโปรงสั้น ก็ผ่าขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ประมาณสัก 12 เซนติเมตร หรือว่าถ้าใครที่ว่าต้องการเป็นกระโปรงยาว ก็ประมาณจากเอวลงไปก็ประมาณ 40 เซนติเมตรได้อยู่นะคะ ส่วนนี้ก็จะผ่าด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็เผื่อปิดซิปด้วยค่ะ เวลาวางผ้าชิ้นหน้าชิ้นหลัง วางผ้าสีชิ้นนะคะ เพราะว่าในส่วนของกึ่งกลางหน้า จะผ่าค่ะ แล้วก็ในส่วนของชิ้นหลังก็จะติดซิปค่ะ เผื่อเย็บโดยรอบเลยค่ะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของระบายกันนะคะ ในส่วนของระบายตัดจากผ้าได้เลยค่ะ เตรียมผ้า 50 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นให้เข้ากึ่งกลางเลยค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดออกด้านละ 16.5 ทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ ด้านนี้ก็ 16.5 แล้วก็โค้งเป็นวงกลมนะคะ 16.5 โดยรอบเลยค่ะ 8.5 ความกว้างของระบาย 8.5 นะคะ ด้านนี้ก็ 8.5 ด้านนี้ก็วัดลง 8.5 ส่วนด้านนี้ 7.5 แล้วก็โค้งเลยค่ะ จากส่วนนี้ก็ค่อยๆโค้งมาค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ จากจุดนี้ก็วัดออกมาสัก 2 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นมาที่จุดนี้นะคะ ตัดวงด้านในทิ้งนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ตัดออกมาก็จะได้เป็นระบาย ก็ตัดออกมา 2 ชิ้นนะคะ ซึ่งในส่วนนี้อาจจะขยับออกมาอีกนิดหนึ่งค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัดออกมา2ชิ้น ก็เผื่อม้วนไว้สักครึ่งเซนติเมตรค่ะ ก็เป็นชุดเดรสที่สวยทีเดียวค่ะ ขอบคุณที่รับชม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ